บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดตัวอาวุธหนัก รามิล ชยาเดฟ ดาวยิงทีมชาติอาเซอร์ไบจาน สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวรามิล ชยาเดฟ กองหน้าที่สามารถเล่นเกมรุกได้ทุกตำแหน่งจากสโมสรคาราบัก ทีมจากพรีเมียร์ลีกอาเซอร์ไบจานมาร่วมทีม ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ถือสองสัญชาติ อาเซอร์ไบจานและรัสเซีย เริ่มต้นเล่นฟุตบอลอาชีพ โดยการเซ็นสัญญา สี่ ปี กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ทีมดังของประเทศรัสเซีย ในปี สองพันสิบสาม โดยวัย สิบเจ็ด ปี ด้วยตลอดสัญญา ลงสนามช่วยทีมเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ทุกชุดทุกรายการไป เจ็ดสิบหก นัด ยิงไป สามสิบห้า ประตู แต่ลีกที่สร้างชื่อให้กับดาวยิงเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร คือลีกอาเซอร์ไบจาน เจ้าตัวเริ่มมาวาดลวดลายครั้งแรก ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด โดยการยืมตัวมาเล่นให้กับคาราบัก ลงสนามไป สิบเก้า นัด ยิง หนึ่ง ประตู ก่อนจะออกไปหาความท้าทายในยุโรปอีกครั้ง จากนั้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ชยาเดฟก็หวนกลับมาค้าแข้งในอาเซอร์ไบจาน โดยการย้ายมาร่วมทัพซาบา เอฟ เค ลงสนามช่วยทีมไป ยี่สิบหก ยิงหก
นัด
ประตู จากนั้นคาราบักก็จัดการคว้าตัวมาร่วมทีมในฤดูกาล
บัก
สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม มีโอกาสลงสนามช่วยทีมไป เก้าสิบเจ็ด นัด ยิง สามสิบหก ประตู โดยฤดูกาลล่าสุดถือเป็นแกนหลักของทีม ยิงไป ยี่สิบสอง ประตูจาก สามสิบสี่ เกม พาทีมคว้าแชมป์ลีกอาเซอร์ไบจาน พร้อมคว้าดาวซัลโวมาครอง ก่อนจะเป็นปราสาทสายฟ้า คว้าตัวมาร่วมทัพเพื่อเสริมความดุดันในเกมรุก
ทับ
ในการสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โดยจะสวมเสื้อหมายเลข สิบ ลงสนาม นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีถ้วยรางวัลติดตัวมาด้วย คือปี สองพันสิบสาม คว้าแชมป์แห่งชาติยุโรป รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี กับทีมชาติรัสเซีย ปีสองพันสิบห้า
เซีย
คว้าแชมป์ลีกรัสเซีย กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ปี สองพันสิบหกถึงสองพันสิบ คว้าแชมป์ลีกสโลวาเกียกับ
เจ็ด เกีย
เอ็ม เอส เค ซิลีนา และคว้าแชมป์ลีกอาเซอร์ไบจานสามครั้ง
นา
กับคาราบัก ปี สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง และปี สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม มีเซอร์ไพรส์ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเดบิวต์เกมแรกกับเลสเตอร์ซิตี้ งานนี้แฟนบอลไทยเตรียมชม ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้า wonderkid ของเมืองไทย ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ประเทศอังกฤษ เตรียมรอเซ็นสัญญาเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ทีมชั้นนำลีกอังกฤษ หลังทาง เอฟ เอ เปลี่ยนกฎใหม่ ไม่มีข้อห้ามเรื่องของ Work Permit ซึ่งนั่นทำให้เจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์สามารถลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ได้ทันที โดยรายงานระบุว่า ศุภณัฏฐ์จะยังไม่ถูกส่งลงสนามในเกมปรีซีซั่นนัดแรกที่เลสเตอร์ซิตี้พบกับนอร์ทแฮมป์ตันทาวน์ในวันที่
จะ
สิบห้า กรกฎาคมนี้ แต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเดบิวต์ครั้งแรก เกมที่เลสเตอร์ซิตี้จะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานประเทศไทย และศุภณัฏฐ์มีโอกาสที่จะลงสนามในเกมที่เลสเตอร์ซิตี้จะพบกับสโมสรลิเวอร์พูลทีมยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม เกมอุ่นเครื่องที่ประเทศสิงคโปร์อีกด้วย ฟิลิปโลกิตโพสต์ลาบุรีรัมย์หลังไม่ได้ไปต่อในซีซั่นหน้ากองกลางสารพัดประโยชน์ปราสาทสายฟ้าโพสต์อำลาทีมหลังไม่ได้ไปต่อในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ฟิลิปโลกิตกองกลางสัญชาติสวีเดนโครเอเชียแยกทางกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วหลังย้ายมาค้าแข่งกับทีมช่วงเลกสองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาโดยฟิลิปโลกิตได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าขอบคุณบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสำหรับเวลาของผมในสโมสรผมอยากจะขอบคุณเพื่อนร่วมทีมและผู้สนับสนุนผมทุกคนพวกคุณยอดเยี่ยมมากผมหวังว่าพวกคุณจะพบเจอแต่สิ่งดีๆในอนาคต สำหรับฟิลิปโลกิตย้ายเข้ามาร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงเลกสองที่ผ่านมาพร้อมลงสนามช่วยทีมไปสิบนัดรวมทุกรายการก่อนจะแยกทางกันหลังไม่ได้อยู่ในแผนของทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ครบสี่ด้าน บีจี ปทุมสร้างอัศจรรย์เพิ่มอัดทันเล็กสองซีซั่นใหม่ จะรับปิด บีจี ปทุมยูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีกหนึ่งเดินหน้าปรับรังเหย้าด้วยการสร้างอัศจรรย์ฝั่งตรงข้ามโซน ดับเบิลยู แล้วซึ่งจะทำให้ในอนาคตสนาม บี จี สเตเดียมจะมีอัศจรรย์ครบทั้งสี่ด้านและสามารถจุแฟนบอลได้เพิ่มขึ้นอีกประมาณ ห้าพัน คนจากเดิมที่มีความจุอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบสี่ ที่นั่ง เดลปิดเริ่มดำเนินการก่อสร้างแล้วโดยมีภาพการเริ่มดำเนินการออกมาให้แฟนบอลได้เห็นแต่คาดว่าไม่น่าที่จะเสร็จทันใช้งานในช่วงเปิดซีซั่นใหม่ที่จะมาถึงในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้อย่างแน่นอน ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ทางคุณประวินพิรมภักดีประธานสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดเคยเปิดเผยผ่านรายการไลฟ์สดทางแฟนเพจของสโมสรเมื่อช่วงเดือนมกราคม หกหก ที่ผ่านมาโดยมีเนื้อหาบางส่วนระบุว่า อัศจรรย์โซนใหม่จะสร้างไว้ที่ ห้าพัน ที่นั่งโดยเราจะทำความจุของสนามเราไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่นั่งซึ่งคิดว่าอย่างเร็วสุดสนามน่าจะเสร็จประมาณก่อนเลกสองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แต่ช้าสุดไม่เกินก่อนเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า อย่างแน่นอน เผยเหตุกิเลนผยองพลาดได้ตัวสรานนท์เฝ้าเสา หลังมีรายงานว่า Muangthong ยูไนเต็ดต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาสู่ทีมและเล็งสรานนท์อนุอินทร์ของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในการมาเฝ้าเสาในถิ่นทันเดอร์โดมสเตเดียมเพราะว่าทีมยังไม่มีนายด่านที่ไว้ใจได้ในการลุยฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดมีรายงานมาว่าสาเหตุที่กิเลนผยองพาตัวอดีตมือเก่าของนครราชสีมามาด้า เอฟซี พอต้นสังกัดอย่างกวางซงมหาภัยไม่ยอมรับข้อเสนอที่เอาสองแข้งอย่างภูมินแก้วตาและธีรพลเยาะเย้ยมาแลกในดีลนี้โดยเจ้าตัวยังมีสัญญาอีกหนึ่งฤดูกาลฉะนั้นผู้บริหารลีโอเชียงรายยูไนเต็ดต้องการเงินค่าตัวเพื่อเอามาต่อยอดทำทีมมากกว่าจึงเป็นเหตุให้ดีลหยุดชะงักพร้อมกับปิดฉากการเจรจาไปตั้งแต่เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาอีกด้วย สำหรับสรานนท์อนุอินทร์นายด่านวัย ยี่สิบเก้า ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตรทำผลงานกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ลงเล่นในลีกไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นัด เสีย สามสิบสอง ประตู เก็บ ห้า คลีนชีท และลงเล่นใน เอฟ เอ คัพ สาม นัด เสีย สอง ประตู เก็บได้ หนึ่ง คลีนชีท ลูคัสเปิดตัวซบทีมเก่าแอตเลติโกโกเนนเซในลีกสองบราซิล ลูคัสโฮชา อดีตปราการหลังจอมแกร่งชาวบราซิลของ Muangthong ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญากับสโมสรแอตเลติโกโกเนนเซในลีกซีรีบีของบราซิลซึ่งเป็นทีมเก่าของเจ้าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยก่อนจะย้ายมาอยู่กับทัพกิเลนผยองเจ้าตัวเคยพาแอตเลติโกโกเนนเซเป็นแชมป์ฟุตบอลกังเปโอนาตูโกยาโนในปี สองพันสิบเก้า อีกด้วย สำหรับลูคัสโฮชาฝากผลงานในการลงสนามช่วยทัพกิเลนผยองนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมไปทั้งหมด แปดสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการทำไป สี่ ประตู โดยผลงานล่าสุดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาลงช่วยทีมไป ยี่สิบสี่ นัดทำไป สอง ประตูและมีส่วนสำคัญในการพาทีมจบอันดับ สี่ ของตารางในซีซั่นที่ผ่านมาอีกด้วย บุรีรัมย์เปิดตัวคิมมินฮอกปราการหลังดีกรีแชมป์เคลีกร่วมทัพ ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวคิมมินฮอกกองหลังสวมขาวที่หมดสัญญาจากซองนำ เอฟซี อดีตยอดทีมจากแดนเกาหลีใต้เจ้าของแชมป์เคลีกเจ็ดสมัยมาร่วมทัพแล้วโดยเจ้าตัวจะสวมเสื้อหมายเลข เก้าสิบสอง ลงสนาม ความเคลื่อนไหวการเสริมทัพของทีมแชมป์เก่าไทยลีกปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดล่าสุดได้คว้าตัวคิมมึนฮอกนักเตะทีมเกาหลีใต้มาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้วโดยดาวเตะเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร อายุ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งเคยมีชื่อติดทีมชาติเกาหลีใต้ชุดสู้ศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชีย เริ่มต้นเล่นฟุตบอลอย่างจริงจังกับทีมซุนฮอก เอช เอส ทีมในระดับมัธยมปลายปี
ใน
สองพันหก ก่อนที่จะฝีเท้าเข้าตาสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้จนได้รับคัดเลือกไปศึกฟุตบอลกับสโมสรฮัมบุร์ก เอสวี ทีมดังของบุนเดสลีกาเยอรมันในปี สองพันแปด ซึ่งในโครงการดังกล่าวมีนักเตะชื่อก้องโลกชาวเกาหลีใต้ในปัจจุบันอย่างซนฮึงมินร่วมอยู่ด้วย ก่อนที่ฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ เจ้าตัวได้ยกไปค้าแข้งในแดนปาดิในศึกเจลีกให้กับสโมสรซากันโตซู อีกหนึ่งทีมดังของประเทศญี่ปุ่น โดยระยะเวลา ห้า ฤดูกาลลงสนามไป
ลง
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เกม ยิงได้ สี่ ประตู จากนั้นเลกที่ สอง ฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ยอดทีมในบ้านเกิดอย่างชุนบุกคุนไดมอเตอร์ จัดการคว้าตัวไปเสริมความแข็งแกร่ง มีโอกาสลงสนามตลอด สี่ ฤดูกาล ไป แปดสิบหก เกม ยิงได้ หนึ่ง ประตู คว้าแชมป์ร่วมกับทีมได้ สี่ โทรฟี่ โดยแบ่งเป็นแชมป์เคลีก สาม สมัยติดต่อกัน คือปี สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด และคว้าแชมป์เกาหลีใต้วินเนอร์คัพ หนึ่ง สมัย ในปี สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ จากนั้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ย้ายมาค้าแข่งกับซองนำ เอฟ ซี หนึ่ง ฤดูกาล ทว่าโดนอาการบาดเจ็บรบกวน ลงสนามช่วยทีมไป ห้า เกม ยิงได้ หนึ่ง ประตู เมื่อหมดสัญญาบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ได้เจรจาเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทีม เพื่อป้องกันแชมป์ทุกรายการในไทย และเป็นการเสริมแนวรับสู้ศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โดยเจ้าตัวจะสวมเสื้อหมายเลข เก้าสิบสอง ลงสนาม เอเลียส ดอลเลาะ ปราการหลังทีมชาติไทย ผิดหวังโดนตบหน้ารับน้องประเดิมลีกอินโด เอเลียส ดอเลาะ ปราการหลังทีมชาติไทย ประเดิมนัดแรกลีกฟุตบอลอินโดนีเซีย โดยความผิดหวัง โดนแข้งฝั่งตรงข้ามตบหน้า และตัวเขายังมาโดนใบเหลืองอีก เอเลียส ดอเลาะ ประเดิมเกมแรกลีกอินโดนีเซีย ในเกมที่บาหลียูไนเต็ด แพ้สเลมันไปศูนย์ต่อหนึ่งโดยเกมดังกล่าว เอเลียสลงครบ เก้าสิบ นาทีเต็ม และได้ใบเหลืองด้วยในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด โดยเขาได้กล่าวว่า ใบเหลืองที่ผมได้รับ ผมแค่ปกป้องเพื่อนร่วมทีมของผม ในขณะที่ผู้เล่นทีมตรงข้าม เขามาตบหน้าผม ซึ่งเขาก็โดนใบเหลืองด้วย ผมไม่อยากจะพูดอะไร เกี่ยวกับสิ่งที่ผมได้รับจากเกมนี้ พวกคุณก็เห็นแล้วว่าผมโดนอะไร ถือเป็นการต้อนรับผมสู่ลีกาหนึ่งอินโดนีเซียก็แล้วกัน เอเลียส ดอล็อกกล่าว